ช่วงที่แล้วไปเที่ยวกันมาแบบเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้เลยได้เวลาหาอาหารเมนูพิเศษพิเศษของหมู่บ้านสันติคีรีทานแก้หิวกันซะหน่อยค่ะ
อย่าเพิ่งแปลกใจไปนะคะ ถ้าเห็นแฟรี่แปลงโฉมมาอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยต้องเที่ยวแบบหลากหลายวัฒนธรรมค่ะ และเห็นใส่ชุดกี่เพ้ามาแบบนี้ ก็ต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของจีนอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ นอกจากที่เราจะได้ไปชมกันแล้วค่ะ ว่าใบชาเนี่ยสามารถผ่านขั้นตอนผลิตจนกลายเป็นชาอูหลงพร้อมดื่มได้แล้ว ใบชาสดๆแบบนี้แหละค่ะ สามารถนำมาปรุงอาหารได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้ก็คือยำใบชาค่ะ และผู้ที่จะมาปรุงอาหารจีนยูนานรสเลิศก็คือพี่อาชาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะพี่อาชาคะ
หอมแดงนะครับ
หอมแด
ครับแล้วก็ใส่แครอทนะครับ
ง แล้วอันนี้ล่ะคะ เป็นทำไมต้องเป็นปลากระป๋องด้วยทำไมใส่หมูใส่ไก่ไม่ได้ล่ะคะ
ได้อยู่นะครับแต่ว่าปลากระเป๋านี่อร่อยมากกว่านะครับ
เหลือส่วนผสมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ ใบชานั่นเอง ขั้นตอนการทำยำใบชาก็เริ่มจากนำใบชาไปลวกในน้ำร้อนประมาณ 3 นาที แล้วจึงตักขึ้นมาแช่น้ำเย็นอีกสักพัก เป็นเคล็ดลับนะคะ เพราะการแช่น้ำเย็นจะทำให้ลดความขมของใบชาลงไปได้ค่ะ จากนั้นก็หันมาเตรียมส่วนผสมของเครื่องยำ ขั้นตอนง่ายๆ แค่นำส่วนผสมทั้งหมดมาใส่รวมกัน แล้วก็นำใบชาที่สับแล้ว ลงไปคลุกเคล้าจนเข้ากันดี แค่นี้ก็ได้ยำใบชาพร้อมรับประทานแล้วค่ะ และถึงแม้ว่าทริปดอยแม่สลอง เราจะนอนกันแบบง่ายๆ แต่ถ้าให้ครบถ้วนกระบวนความต้องไปชิมอาหารจีนรสชาติดี อารมณ์เหลาๆ แบบนี้ต้องให้คุณพี่กำนันเขาพาไปชิมค่ะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ
ครับอย่างวันนี้ก็จะมีปลานึ่งใบชาไก่ดำตุ๋นยาจีน แล้วก็มีบัวหิมะน้ำแดงไข่ต้มใบชา ที่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาพลาดไม่ได้คือขาหมูหมันโถ
แต่ที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งค่ะนี่เลยน้ำชาค่ะ
น้ำชานี่เป็นดื่มเพื่อสุขภาพ และดื่มเพื่อลดไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ
คือดื่มอาหารมันๆไปแล้วก็ดื่มน้ำชาตามไปจะได้ลดไขมัน อาหารที่ปรุงด้วยใบชาก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันก็คือช่วยลดไขมัน
ครับ ครับช่วยลดไขมัน เพิ่มรสชาติที่ว่าเป็นอาหารที่ปลอดสารพิษจริงๆ
ดูท่าแฟรี่จะเพลิดเพลินกับอาหารจีนเมนูเพื่อสุขภาพมื้อนี้ซะจริงๆเลยนะคะ ไปมาหลายที่แต่ก็ยังไม่หมดที่เที่ยวเลยค่ะ พอหลังจากอิ่มน้ำกันแล้ว แฟรี่ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบพาไปเที่ยวกันต่อเลย
มาถึงสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่สำคัญบนดอยแม่สลองแห่งนี้ ที่นี่ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทรา สถิตมหาสันติคีรีค่ะ พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้สร้างขึ้นแล้วเสร็จเมื่อราวปีพุทธศักราช 2539 ค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่า ที่พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็ยังตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของเทือกเขาบนดอยแม่สลองค่ะ จึงทำให้สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างกว้างไกล ขณะเดียวกันค่ะ พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็ยังเด่นเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกล จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของดอยแม่สลองแห่งนี้ค่ะ
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทรา สถิตมหาสันติคีรี ตั้งเด่นอยู่เหนือระดับความสูงกว่า 1,500 เมตร เหนือหมู่บ้านสันติคีรี ลักษณะเป็นเจดีย์แบบล้านนาประยุกต์ สูงประมาณ 30 เมตร อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อากาศที่เย็นสบาย มองไปทางไหนก็เห็นวิวทิวเขาสีเขียว ทอดตัวยาวคู่ไปกับไร่ชาขั้นบันได มองเห็นผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนบนที่สูงในทุกฤดูกาลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ทริปนี้แฟรี่รู้สึกอิ่มเอมใจสุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากจะได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เย็นสบายแบบนี้แล้ว ยังได้มาเห็นถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายเชื้อชาติค่ะ แม้ว่าคนที่นี่นั้นเขาจะมีเชื้อชาติ หรือว่าศาสนาที่แตกต่างกัน แต่ที่เห็นได้ชัดค่ะ เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะยังไม่มีโปรแกรมในการจะท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแล้วก็แนะนำเลยค่ะที่ดอยแม่สลองแห่งนี้ เป็นการท่องเที่ยวภาคเหนือ ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ประทับใจอย่างแฟรี่นี่แหละค่ะ หากคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมรายการ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็สามารถส่งอีเมลเข้ามาได้เลยนะคะที่ทั่วถิ่น@gmail.com ค่ะ สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไป นะ มานะ มานะ ไป
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ำมีบ่าในน้ำมีเก้าทำมาหากินเป็นดิน